วันนี้อากาศครึ้มไม่ร้อน เราจะมาเก็บชิโซะหรือว่าใบโอบะกัน พริกกำลังดก โหระพานี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยพริกชิชิโตะกะเพรางามงามดูกะเพราอากาศวันนี้นะคะฝนจะตกหลังจากร้อน สี่สิบ องศาทุกวันเลยมะเขือเทศก็ยังมีอยู่ค่ะกำลังเป็นก็มีเราจะมาเก็บใบโอบะกันนะคะ จะไปทำเทมปุระกินกับโซแมงค่ะ อันนี้คือเขาโดนแดดนะคะ เขาแก่ละ ใบเขาก็จะไม่สวยละนี่นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าเป๋วจะมาคุยเรื่องใบชิโซะหรือว่าใบโอบะนะคะ ให้ฟังว่าเขาจะมีอยู่สองชนิดนะคะ นี่เป็นแบบสีแดง สีแดงแล้วก็สีเขียว อันนี้ป้าแป๋วมาปลูกใส่กับสีเขียวดูเขาจะกลายพันธุ์ละ นี่สีแดงสีเขียวนะคะ ใบโอบะหรือว่าชิโซะนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับใบโอบะกันค่ะ ซึ่งป้าแป๋วก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องใบโอบะหรือว่าชิโซะนะคะ จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าชิโซะนะคะ ใบโอบะหรือว่าชิโซะนี่นะคะเขาจะมีอยู่สองชนิดนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นสีแดง สีเขียว สีเขียวนี่นะคะ ส่วนมากคนก็จะรู้จักนะคะ เอาไปกินกับซาชิมินะคะ กินแบบสดๆนะคะ กินใบสด เอาไปทำอาหาร เอาไปใส่อาหารแบบสดๆค่ะ ส่วนสีแดงนี่นะคะ จะใช้นำไปปรุงอาหารค่ะ อย่างเช่น เอาไปดองบ๊วยนะคะ หรือเอาไปทำอาหารที่ให้เกิดเป็นสีค่ะ อาหารที่ออกเป็นสีแดงๆอะไรพวกนี้นะคะ อาหารดองนะคะ หรือว่าอาหารอะไรที่ออกเป็นสีแดงเขาก็จะใช้ใบชิโซะสีแดงนี่นะคะ เอาไปหมักนะคะ หรือเอาไปใส่อาหารค่ะสำหรับเหมาะสำหรับการเอาไปปรุงอาหารนะคะ สีแดงนี่ค่ะ ไม่เหมาะสำหรับกินแบบดิบๆสดๆนะคะ กับซาชิมิเหมือนสีเขียวนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะป้าแป๋วจะทำน้ำชิโซะค่ะ จากใบชิโซะสีแดงนี้นะคะ อร่อยมากนะคะป้าแป๋วทำกินหลายครั้งแล้วค่ะ อันนี้เรามีต้นหนึ่งนี่นะคะ ต้นเดียวเนี่ยเราจะมาต้มเป็นน้ำชิโซะนะคะ ก็คงไม่พอป้าแป๋วก็เลยซื้อมาค่ะ ซื้อมาที่เขาขายค่ะเขามีขายนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีขายแบบนี้มาเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้เป็นชิโซะสีแดงเนี่ย ปกติเขาก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้แหละค่ะ ต้นของป้าแป๋วเนี่ย <laughs> แต่เขาก็จะกลายพันธุ์ละ นี่เห็นไหมคะ สีเขาก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ อันนี้คือชิโซะแดงนะคะ อันนี้ป้าแป๋วซื้อมานะคะ ของป้าแป๋วปลูกไว้ต้นหนึ่ง ก็คงไม่พอค่ะ จะมาทำน้ำชิโซะกัน จากเราทำความเข้าใจกับใบโอบะหรือว่าชิโซะกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บไปทำเทมปุระกินกับโซเมงกันค่ะ โอ้ยวันนี้ไม่ร้อนดีใจมากเลยมาก นี่ค่ะ ชิโซะสีแดง เขาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่สีเขียวค่ะ สีเขียวนะคะ เขาก็จะแตกต่างกันอยู่ค่ะ ค่ะ เราต้มไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะมีน้ำสีแดงออกมาเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลย ใส่น้ำตาลค่ะ ป้าแป๋วใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เราก็กะเอานะคะ ชิมเอา ใส่เกลือนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ พระเอกของเรานะคะ เราจะใส่นะคะ apple cider นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ apple cider นะคะ เขาก็เป็นน้ำส้มสายชูหมักจาก จากผลไม้นะคะ แป๋วเดี๋ยวจะกะให้ดูนะคะ หนึ่ง ใส่สักประมาณกระบวยขนาดนี้ค่ะ นี่ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ชิมรสชาติเลยค่ะ อืม อร่อย อร่อยเหมือนทุกครั้ง เติมน้ำตาลอีกนิดนึง อืม ออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำ apple cider หรือว่าน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้หน้าร้อนนี่นะคะ ดับร้อนได้แบบ โอเค คนให้น้ำตาลละลายละ เราก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เมนูที่ป้าแป๋วจะมาทำเครื่องเคียงกินกับโซแมงวันนี้นะครับ ปลาซาดีนหรือว่าปลาอิวาชินะคะ เป็นปลาซาดีนญี่ปุ่นค่ะ นี่ค่ะป้าแป๋วมีบ๊วย เราจะสับบ๊วยนี่นะคะ ใส่กับปลา บ๊วยนี่นะคะบ๊วยดองเขาก็จะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะคะ เค็มเปรี้ยวค่ะนี่เอาลูกใหญ่สักลูกหนึ่ง แป้งทำเทมปุระนะคะ แล้วก็ไข่ ใส่น้ำ เกลือนิดนึง แป้งเทมปุระ แป้งเทมปุระ แป้งมันนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ น้ำ เกลือนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำที่กินกับโซแมงกันค่ะ หรือว่าแมงซูยุนะคะ ก็จะมีมิรินค่ะ วัตถุดิบเราโชยุ น้ำตาล โอกากะหรือว่าปลาโอแห้งนะคะ สาหร่ายคมบุแห้งค่ะ สาหร่ายคมบุนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ท่อนประมาณนี้ค่ะ โอกากะหรือว่าปลาโอแห้งนะคะ ก็สักประมาณนี้ค่ะ หยิบมือนึง นี่ค่ะ ประมาณนี้เนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่อยากทำเหมือนป้าแป๋วนี่นะคะ คืออาจจะคิดว่าวัตถุดิบหลายอย่างโน่นนี่นั่นขี้เกียจนะคะ แมงซูยุหรือว่าซูยุนี่นะคะ เขามีขายแบบสำเร็จรูปค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใครอยากซื้อแคปไปเลยค่ะ ไอ้นี่กินกับโซแมง หรือเราจะเอามาต้มมาปรุงอาหารญี่ปุ่นได้หลายอย่างมากเลยค่ะ นี่คือเขาทำแบบสำเร็จรูปแล้วนะคะ ถ้าใครขี้เกียจมาทำแบบเยอะแยะเหมือนป้าแป๋วอย่างนี้นะคะ ก็ซื้อแบบสำเร็จรูปอย่างเงี้ย บ้านเรามีขายนะคะ ทุกที่แมคโครก็มีนะคะ แล้วก็ตามร้านที่ขายเครื่องปรุงอาหารญี่ปุ่นมีขายค่ะ ทุกที่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นโซเมงกันค่ะ โซเมงป้าแป๋วก็จะใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ เวลาที่เราต้มนะคะ สองมัดขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ ร้อยกรัมค่ะ ต้มประมาณสองนาทีค่ะ เมียวงะค่ะ น้ำโซเมง ใส่เมียวงะ หอม โอบะ นี่ โซเมงนี่นะคะ ส่วนมากคนญี่ปุ่นเขานิยมกินช่วงหน้าร้อนกันค่ะ กินแบบป้าแป๋วนี่นะคะ ป้าแป๋วเคยไปกินกับโอจังนะคะ ไปกินบนเขาอยู่ในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครคิดถึงโอจังอยากจะดูป้าแป๋วไปกินโซเมงนะคะ เทศกาลกินโซเมงหน้าร้อนนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ คลิกเข้าไปดูได้ค่ะ ถ้าใครคิดถึงโอจัง อิตาดากิมัส จะซูดเสียงดังนะคะ เพราะเป็นต้นตำรับในการกินเส้นนะคะ ถ้าเสียงดังก็หรี่ลงนะคะ อืม อืม มาค่ะกินกับป้าแป๋ว ขอบอกว่า โออิชิ อืม โออิชิ อืม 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 โออิชิ มาค่ะ เรามากินน้ำชิโซะกัน อืม สดชื่น รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานค่ะ เพราะเป็นรสชาติของ apple cider ค่ะ apple cider นี่นะคะ เขาก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยว เพราะเขาทำจากน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูผลไม้ค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เข้าไปถามพี่ Google ดู อืม ก็จะหอมกลิ่นใบชิโซะนะคะ นิดๆโชยๆมาทำให้สดชื่นนะคะ กินช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ โอเคแบบสดชื่นค่ะ อืม ใครที่มีใบชิโซะสีแดงนะคะ อยากจะลองทำเหมือนป้าแป๋วก็ลองทำดูนะคะ โอเคค่ะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ